ตาปุยเอ้ย อาราบาเลยใจโมมาชางเงือบตะบัด เจ้าอันลิงเวอร์พรือ บัดนี้เลี้ยวคือมาตายไว้แทนอง
กินว่าบอย
โอ้ยกาตัว1,500ออกมาฉากเดียวตายจ้อย
ตายแล้ว
โอ้ยกูกาตัว800เล่นสอดแจง
ไอ้ปรึก
ลาบุฟังเอ้ย เป็นอย่างคือเป็นจังสี่จังสั่นจังสอย
ลำโพง คุณลำโพง
โอ้ย
พ่อมันไม่ใช่พ่อมึง
โอ้
อาจจะโศกเศร้าแทนกี่เลย
ลืม
ความยุ่มเหมือนหน้า
ตายแล้วคนตายไม่อาจฟื้นคืนได้ เอาอย่างนี้ เมื่อพ่อตายแล้วเรามาผสมพันธุ์กันดีกว่า
ก็เลิกนะเราประกวด
เอาอย่างก็พายเรือทุกพอย
แกไปก็มีกริ่งมีกระดูกหรืออะไรโย
เอางี้แล้วกันแพรวเดี๋ยวพี่จะจัดงานฌาปนกิจให้หรือในภาษา ไทยเรียกว่างานศพ
แต่แพรไม่มีเงินสักบาท
ไม่มีเงินไม่เป็นไรจัดงานศพเสร็จสรรพเรียบร้อยแพรวไปเป็นคนใช้หนี้กับพี่ขุนลำพองกันแล้วกัน
ไปเป็นคนใช้
ใช่แล้ว แพรว พ่อแพรวตายนะแพรวจะ รำทำไม เอาอย่างนี้ เดี๋ยวรอตรงนี้ไอ้โชเชะไปนิมนต์พระมา
นิมนต์พระ
เอานิมนต์พระมาเอาพระวัดถูกๆนะไป
บ้านโรนนายชาย
เอ้ยอีเนี่ยมัน
เก่งบ้านด้วย
อีเนี่ยมันจะโยบันเซ
จัดถวย ไอ้น้าตัวเอา หลวงพ่อ
นะ
นิมนต์งานศพ
นะ
เธอโอ้ยหาบอนขโมยบอนขโมยโม
เอาเจอเอง
ลูกไรสลีโคกนง
เฮ้ลูกนาเปียกโคกนง
จะได้โอ้ยเคย
โอ้ยโย
มีการแสดง
โมลูกเอา
กันนะ
โนตราโมตราน่ะ
บอนขโมยนี่นะบอนเพลิงเจริญเจริญน่ะ
นาโนตราต้นเคย
โมเฮ้ย
โมเฮ้ยนะต้นเคย
เฮ้ยปุ๊กที่รถโมนี่
การรถโอย
รถส่วนคลูน
นารถ
นี่ปุ๊กโมนี่นะ
โม
นี่นะบอนนี่นะ
แล้ว บอนรถโอย
บอนรถปีอัพ
อย่าโม
ตั้งใจว่าสิอดแต่มันก็อดบ่ได้จากมันเป็นจังใด กินตั้งแต่เราคันว่าสีเสาเราคันว่าสีเสาเราคันว่าสีเสา
ลูเอา ลูเอารอรอลูเอารอรอ
พอ
ใจ
ได้ได้
อันตราย
ลูเอารอรอ ได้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 
ลูกบาบาเต็ก เฮ้ย โยมกินเราลูกพอง
อายกจะเราลู
เนี่ยโยมแม่เราจะลูก อิดพอหาก็ได้ตั้งใจทำผิดกันนะ
เอ๊ะแล้ว ตัวดูลาปาบลิ
เออ แม่
ประม
ลูก ไอ้เอ็งมารุนจะถ้าตาอันก่อนก็มอเลยนะ
เอ๊ะแล้ว ม้วน
ฮะ
เลิกลือเลิกรุยเลยแล้ว
โอ้
เลิกรุย
โอ้ย
เลิกโต
ชอบซ้อนเพลิงช็อตกระดาษลูก
เอ๊ะ
เฮ้ยกล้วยตัวคุณตุ๊ดนางราม
พ่อ
ฮะ
กล้วยตัวคุณตุ๊ดแดงเรื่องหมดช็อต
แล้ว
ฮะ
อาจารย์สลาคุณวุฒิบวชเมื่อตอนไหนนี่
เม็ด
หน่วยอาจารย์น้อย
แน่โยม
ครูสลา
โอ้ยมนุษย์มือสระนี่หมดซอยลูกนะ
โอ้
ฮะ
มันลังทะลือ
โอ้กำปุ้งหนองลอง
โอ้เดินเรายากเหมือนจะเบี้ยโสด
ฮะ
ยา
เอ๊ะ
ลูก
ชก
ลูก
ลูกมันโตเวลาเต
โอ้ยมัน
โยมนะ คุยสงีมเลยเนาะ
เนี่ยที่เคยซีการสาบานเตโนลู
คุยมันบ้านไปเบียคง
โยม โยม
มาเนี่ยแล้วมาเนี่ย
มีเบอร์โทรเปล่า
เอ๊ะ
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 เตะก่อนโอ้ย เตะเนี่ยมาวดเตอ
อืม
อันนี้
โยม
โมวัดประเสก
มีเฟซบุ๊กไหม
ไอ้คลายใจปีเวิร์ดบานเตอ
โอ้ไม่ที่รถคลังขยอลเวโหด
กัดโอ้ย
โอ้ยข้ากอโยม
บ้านก็เลย
ชันปานานาปานะ
พอเวียดนามป่าหน้าพ่อง
เอ๊ะ
โยม
พญานาคเอ๊ะไม่กระเต้าเพราะแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์โอ้ยมันนี่มันเม่นแอลกอฮอ
อ๋อไม่ใช่สิ่งเสพติด
ล์ นี่ยาบำรุงร่างกาย
อ๋อยาบำรุงกำลังตรา
มันเศร้าสรุตราพญานาค
เอ๊ะ
เพราะปั๊บชันบานเจริญโยม
อ๋อจ้ะ
อ๋อจับเพาะบุญเลย
มันเอาไม่ได้จลูหมดกันละคูด
กัดโอ้ย
ชันตาบาดมันสอน
เจ้ามันหลวเอาชันน้ำป่าหน้าสั้น
เออ
ชันกันตัวแล้วชันสั้น
ไงแน่กิเตรียมมาโฮบทุกเจริญอัน
อยากครูสลาคุณวุฒิบวชแล้วนี่
โอ้แต่น้อง
มันคอเต้มันโอ้ยเต้ บูเฮ้ยลูก รู้รอ โอ้ยใต้มวยไหนมือขนาดลังกันหนัก
โอ้พญานาคนี่คลังเหรอ
ยานักผสมกุยดิง
โอ้รู้จนจิรโม
นี่นะ ขนาดช่วยในกลันตึกจิรโมแล้ว
เหลือเอา เสลืบขนม
ชี้ชี้แจงปรับเพราะว่า วัดนี้เกิดวัดนักปฏิบัติบัดวัดนี้เกิดวัดเคร่ง
อ๋อ
ชี้แจงปรับท่านี้เกิดโอ้ยเกิดโอ้ยอย่างใจอย่างเจ้า
กราบเรียน
แต่ทายเองโยศาสนาหมอลิง หน่วยต้องบานปรับชี้แจงโอ้ยบางโอนกลุ่มเคนีย
กราบเรียน จ้าพระเดชพระคุณเจ้าอาวาส
บาทต้องสมอนุญาตสั้นมุนหนังลิงเองหนังบันชี้แจงหน่อยเด้งรึง
วัดโคก จ้า จ้าจ้า
หน่วย
เชิญหลวงพ่อฮะ
กราบ
มากราบเตชี้แจงปรับ ญาติโยมกลุ่มเนี่ย
สมอนุญาต
มาสมหรือมาสมแต่ปรับโอ้ยเด้งฐานนี้เกิดการแสดงเจ๊
ชี้แจงดัน
หนูหอยปรับจ้อยต้องยายเองต้องยายปรับแต่
ลูกองจ้าจ้า
โยม
โอ้ยลูกตมานั่นใหญ่มันก็คุณเองใหญ่คุณเอง
อ๋อ ก็ใหญ่มันเตือนนี่
แต่ตับถ้ายังจะ
เอาลูก แรงจัดเจียหรือเอาปูเฮ้ย
ตับ ขอชี้แจงโอตันรูเดอมัว
នោះហើយក៏ដូចទី
เอาละเอาละ
ขอ
បងវឌ្ឍនា
ถีวัฒนาว่าเมื่อเดอมัวสุดกุ้ง
เอาละ
ดาวบงคุยดาวบงคุย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้
ขอชี้แจง
กิน หมด
กิบมือเองลิงตา
เทกิมปุงชี้แจง โอ้กิปง
มาให้รางวัลต้องป้องกันมาเดินทางมา
ฮะ มาโอยรางวัล
ได้จอปลอนรางวัลตัวบัตร
อ๋อตำรวจที่กินบันมาโอยโอ้ยโอ้ยนึก
มือกับเจ้าหน้าที่หน่อยครับนี่นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีของประชาชนขณะประชาชนจะมารางวัลลิเกท่านยังสู่อุตสาห์สู้อุตสาห์
โอ้ โยม
ตามมาส่งนะ
แต่กินมันโอ้ยจับโยมดักข้างโครโยมตมานะคือรับน้องได้ซีกาบาน
หี
ดักข้างโครม
เออ
เด้งภาษาคลาย
เอ๊ะ
กนักลงมันไปได้ลูก
เอ๊ะ
ฮะจะรับทุกคนรับทุกคน
รับทุกคนเนี่ย
อ่ะได้ไปแค่นอกโมเลย
จากเหาะปฏิห้อยจะเหาะปฏิปติงตะปูตัว
ไม่ได้
โอ้ย กลับบ้าน
ฮารบาล
ฮะ
รับรางวัล
ขโมยรับรางวัลเนาะ
ขโมยขโมยโอ้ขโมยกระตาลื่น กระขโมยลือแต่รางวัลสตุกระหลบ จะได้เงือบตาตรง ขอบคุณครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุริปุรินโอโรซีเมียนโดยเจนก็ไม่กษัตริย์โดยเขมร
สาธุ
อ่ะสเน็กก็นางบัน
อีนาตลปัด
มวนละเอา
กนา
มันต้นนางบานชี้แจง
ชี้แจงท่าน
สมชี้แจงดลเจ้าอาวาสองมาจากวัดกุจุมพระเดชพระคุณลูกเอาก็ไม่ท่าลิเกเองโยศาสนามโลเลียนเนอลูบองเนอ
จ้า
ศิลปินนะก็ต้องมีการแสดง บาดลูกก็ต้องลิเกลิงก็ต้องเมียนลูก
จ้า
หมอลำกีลิงก็เมียนลูก
หมอลำก็เมียนลูก
นางกีชายก็เมียนลูก
เมียนลูก
ลิเกเองลิงก็ต้องเมียนลูก
เมียนลูก
ขนาดไอ้น้องไม่มวยนู่นแต่เมียนลูก
มวยละ
เมียนลูกตุมือ
อ๋อ
มือช่องเจ็ดโทรทัศน์นะ
อันไหนไม่จับเพลิงก็แต่ชดอันไหน
อันไหนได้เพลิง
ขอชี้แจงไปด้านทางด้านคุณพี่โปลิฟด้วย
เธอพิธีตัวเหรอ
ไอ้คนอย่างแกเฮ้ยไอ้ลิงมันเกิดเตี่ย บองทุกคุยข้างนอกทุกบอง
เฮ้ย ไอ้กุ้ยตรอยก็ดูแลความปลอดภัย
เองมันอันเพิ่งบอกใครโอ้ยตำรวจกันมันจับสุ่มสี่สุ่มห้า
อันนี้ต้องมี
รักมันกี่จับ
ไอ้จะโลดเธอหน่อยไหมจี้
อาโยตลปัดโม
โอ้
เรา
รูป
ตลปัด
นะ
รูปตลปัด
โยม
มันกระบาดอันนี้บ่
โอ้พอ
ชี้แจง
พอเจีย กระทินชนะไหม
กระเทนไหมเนาะ
กระเทน
ก็โดย
พอเจียเรียนคาราโอเกะ
เรียนคาราโอเกะ
กินหมดทอดกระทิน ก็เลยไปตลปัดโมโย
เจ้าเอง
ตะรูปโคโยตี ลูกเอาตลปัดโอริกแล้ว
อ๋อกนาวุฒโบราณ
มันแอบบันเจงกาตะเด้งกินีเวนเต้
วัดลูกแต่ชายอย่างเจ้าหอย
อ๋ออาเคนอวัดโบราณ
โอ้นี่ลูกตาชัย
นี่ลูกแต่ชายเจ้าคณะอำเภอ
นี่ลูกที่ได้โอ้ย
ลูกตายะ
ลูกตายะ
ก็อันชโมลียะ มันเป็นลูกตายะอีวุฒสมัยหน่อย
อ๋อนี่ยะนี่แน่
ลูกตายะกล้วยหอม
อ๋อ
โอเคแน่นี่เขาอยู่ที่กี่กัดเจ้าภาพ
กันน่า
ก็เลยตามตลปัดนี่
อันนี้
โอเคเนาะวัดโบราณ
กันน่า
อ๋อ
กันน่ามันโซ่ถนนตลปัดนี่มอบโอยลูเอาต้อง ปดูคนนี้มั้ง เคยตลปัดนี่เฮลซีนมตโนด
นี่อันนี้ให้โอ้ดอทเสรไทยมัน
อานาติยุ
ฮะ
ติยุ
ฮะ
ติยุเกิดอ่ะ
คุยบุรีน
อ่ะเราก็ติยุเองเลยตู้
อ่ะก็โมปีอังก็ติยุมาอังตุกเลย
ช่วย
เจ้าเอ้ย ก็ติยุพองกระ
ขยะรัตนธาตุมสีโครภูมิสีสเกตอุบลราชสีมาตี มะยุงมะเยง พระมาเองเขาเรียกว่าพระตะกละ มะยุงมะยาง ไม่หักขวางทางเอามาตีหัว
ตาละปักตะกี้อ้อยตาเจ
ฮะ
ตาชงกมือนายจะหนักเหรอ
นี่ก็ได้ยังใจวิกุยโคนเนี่ย
ออกมมวน
อ่ะเราเอามวน
นะโม ตัสสะ ข้างในก็โต ข้างในก็โต
เรา
กันนาก็โต
เรา
พระร้อยขังในก็โต
ถ้าร้อยโตโตเรา
ฮะ
ถ้าร้อยจ้าหนู
มันจ้องใหญ่อยู่หรอ
โอราโซลูกบร
ฮะ
ฮะ
đại kia cái sốt mình cớt
ลูกบองอันนี้บักเพลิดดิ อันนี้
โอ้หันปักกระบาลโยม
แน่บ่ตัดกิเลสมาแน่นังปรับ
เธออย่างนา
โอ้ย
สลับเกิดลูกนางโง่แล้วจะกาบมา
ถ้าลูกนะ
ได้เจ๊
đạiชิง
ได้เจ๊ก็ได้ไม่โอ
อ๋อได้อยู่
ก้อยคืน
กิเลส
ขนาดด้านนะโมเฮ้ยอนุพุทธิยัน
โยมหรือได้สเปียตมาพอ นับถือตมาคละเอ๊ะ
รากินน้องนับถือลูกอย่างเดียว
มนประสังกจายเลยครับ
ทุติยมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ย่า
ทุติยมปิ
ย่า
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปีเอ้ยทวนเลย
ทุติยมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิ
ปี
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ย่า
ตติยมปิ
โอ้
ธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เมียนคลารอย
เอ๊มันอ้อยตึ๊บปลอดภัย
เอาดักกุศลาตะ
กุศลา
ลูกนุกน้องสลา
เอ๊ะกุศลาบาลอ้อยมือแค่น้องอ่ะ
กุศลธรรมาอภยาก
พยากตา
ตา
ธร
ธรรมา
รมา
กุศ
สลา
ล ธรรมาอภยา
พยากตาธรรมาสิขารมนาสิขา
ตุโมตุโมไอ้ลองรวดมุนลูก
ดู เองอยู่ตุสูตรอีเวิร์ดเด้
ฮะ
บังสูตรเตรติ
อันนี้ไอ้ชะอ๋อลูกชะเลย
ปังสโก
บางสโก
อินาตลปัดบังสโก
แต่ละพุทธแต่ละปัด
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมเมโน
โอ้โห
อุปาชิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสโมสุโค
ลูกเอาชั่วไว้เจ้า
เรา
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมเมโน
เตรียม เตรียม
อุปาชิตวานิรุชันติ
โรซี่ครับเคทอง
เตสังโฆปัสโมสุโค
ตร
เรามนทยอย
อ่ะทยอย
เอาโม
โต ยอมขโมยลูกจะพัวลูก
โอ้โบร